จักขาเข็มลาก่อนหักอีกแล้วค่ะ อุ้ยทำงานมาจนหักเลยดูสิ นี่ทำไงล่ะทำความสะอาดเลยแล้วกันนะนี่ด้วยอันนี้เลยอันนี้ ปาดปาดนะคะยกไป นี่ทำความสะอาดก่อนไหนๆก็เปิดแล้ว อันนี้แค่ข้างหน้านะคะ ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเข็มกัน นี่ข้างบนนะคะเราก็เปิดนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะเห็นไหมคะ นี่เราก็จะเห็นแล้วนี่นะคะสกปรก นี่ค่ะนี่เห็นไหมคะ ทำความสะอาดหน่อยเนาะ เพราะผ้ามันสีขาวด้วยเราต้องทำความสะอาดนะคะไม่งั้นมันก็จะสกปรกติดผ้า บอกได้เลยว่านี่นะคะนี่นะคะเห็นไหมคะ มาแล้ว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 นี่ค่ะนี่ค่ะ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะคะต้องชมดูให้จบนะคะจะได้รู้ว่าวิธีทำความสะอาดนะคะของช่างเย็บผ้าจะเป็นยังไงเห็นไหมคะแค่นี้ละค่ะง่ายๆแล้วก็สำรวจด้วยว่าน้ำมันแห้งไหมโอเคเห็นแล้วน้ำมันยังเต็มอยู่นะคะก็ยังไม่ต้องเติม นี่ค่ะเห็นไหมคะ โอ้โหก้อนเบลอเลย เห็นไหมคะก้อนเบลอเลย แล้วก็ล้างเช็ดไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกลี้ยง เพราะไหนๆก็จะเปลี่ยนเข็มแล้วก็เลยทำความสะอาดไปเลยโอ้โหในนี้บอกเลยโอ้โหเนี่ยค่ะ เป็นไงคะ สุดยอดเลยค่ะต้องเปิดมาทำความสะอาดอย่างนี้ละค่ะเดี๋ยวจะเข้าสู่นะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่การเปลี่ยนเข็มนะคะเพื่อนๆเราอดใจรอแป๊บนึงนะคะ